แผนป้องกันและแก้ไขภาวะน้ำแล้งน้ำท่วมสำคัญอย่างไร แล้วใครต้องเป็นคนทำ หลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยต้องเผชิญกับความไม่เป็นเอกภาพต่างคนต่างทำในการแก้ไขปัญหาน้ำแล้งน้ำท่วม ซึ่งก่อให้เกิดการสูญเสียมากมาย การทำแผนป้องกันและแก้ไขภาวะน้ำแล้ง และแผนป้องกันและแก้ไขภาวะน้ำท่วม ภายใต้พระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไว้ล่วงหน้า คือเครื่องมือสำคัญที่จะทำให้ทุกภาคส่วนได้เห็นภาพเดียวกันของแนวทางการดำเนินการ วิธีการบริหารจัดการ และการเตรียมการป้องกันและแก้ไขสถานการณ์น้ำทั้งกรณีปกติ กรณีฉุกเฉินและฉับพลันได้อย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งกฎหมายได้กำหนดให้คณะกรรมการลุ่มน้ำทั้ง ยี่สิบสอง ลุ่มน้ำเป็นผู้จัดทำแผนดังกล่าวในลุ่มน้ำของตน โดยให้มีการบูรณาการร่วมกับแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติและแผนอื่นๆที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งรับฟังความคิดเห็นจากหน่วยงานของรัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เกี่ยวข้อง และประชาชนในเขตลุ่มน้ำตามความเหมาะสม เมื่อจัดทำแผนแล้วให้เสนอต่อคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ กนช เพื่อให้ความเห็นชอบ จากนั้นให้ส่งแผนไปยังผู้ว่าราชการจังหวัด หน่วยงานของรัฐ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เกี่ยวข้อง เพื่อทราบและดำเนินการ หากหน่วยงานดังกล่าวไม่อาจดำเนินการได้ ให้คณะกรรมการลุ่มน้ำเสนอกนช เพื่อหาทางแก้ไข นอกจากนี้คณะกรรมการลุ่มน้ำต้องติดตามการดำเนินการให้เป็นไปตามที่กนช เห็นชอบ และทบทวนแผนให้สอดคล้องกับสภาพการที่เปลี่ยนแปลงไป การมีแผนป้องกันและแก้ไขภาวะน้ำแล้งน้ำท่วมที่กำหนดทั้งหน่วยงานรับผิดชอบหลัก หน่วยงานสนับสนุน มีรายละเอียดงบประมาณ วิธีการบริหารจัดการที่ชัดเจน ให้อำนาจหน้าที่กับเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ เพียงเท่านี้การป้องกันและแก้ไขภาวะน้ำแล้งน้ำท่วมของประเทศต่อจากนี้ไป ก็จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น